สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยมีรายงานข่าวว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดศึกสองด้านนะครับลิเวอร์พูลและก็เชลซีนะครับในการแย่งตัวมูโกโก้นะครับดาวรุ่งชื่อดังของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับวัย สิบแปด ปี โดยทางมูโกโก้นะครับก้าวมาขึ้นเป็นชุดใหญ่ของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับและสามารถสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับโดยลงสนามไปแล้วให้กับดอร์ทมุนด์ทั้งสิ้นนะครับห้าสิบเก้า นัดทำได้ถึง สิบเอ็ด ประตูด้วยกันนะครับ และในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไป ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการนะครับทำได้ หก ประตูนะครับจนได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายสโมสรนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับนักเตะมีสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์เพียงแค่ฤดูกาลสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่าสโมสรดอร์ทมุนด์นะครับได้เสนอสัญญานะครับฉบับใหม่นะครับจำนวน แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้นักเตะนะครับพิจารณานะครับแต่ได้รับการปฏิเสธนะครับเนื่องจากมูโกโก้นะครับและก็เอเย่นต์นะครับต้องการค่าเหนื่อยนะครับระดับ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับในการตกลงนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับจึงส่งผลให้นะครับหลายสโมสรนะครับกำลังจับตานะครับมองในส่วนของการต่อสัญญานะครับแล้วก็หาช่องทางนะครับในการดึงตัวนักเตะดาวรุ่งนะครับวัย สิบแปด ปีนะครับไปใช้งานนะครับโดยยักษ์ใหญ่นะครับที่มีการเชื่อมโยงนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับก็จะเป็นในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลและก็เชลซีนะครับที่ต่างก็มีความสนใจนะครับในตัวนักเตะวัย สิบแปด ปีเช่นกันนะครับแต่หากทีมไหนนะครับต้องการตัวนักเตะนะครับไปใช้งานอาจจะต้องใส่เงื่อนไขนะครับสำคัญในการโอนย้ายในครั้งนี้นะครับในการที่ต้องมีในส่วนของโอกาสนะครับให้นักเตะนะครับอย่างมูโกโก้นะครับลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับในการลงสนามนะครับซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วนะครับมูโกโก้นะครับน่าจะตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสในการลงสนามมากกว่านะครับเพื่อพัฒนาฝีเท้าของนักเตะต่อไปนะครับก็ต้องจับตากันดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับทางดอร์ทมุนด์นะครับจะเพิ่มในส่วนของค่าเหนื่อยให้นักเตะในระดับ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีสโมสรเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าลิเวอร์พูลนะครับที่พร้อมจะประเคนในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับจำนวน หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้นักเตะนะครับแต่อาจจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขสำคัญน่าจะเป็นในส่วนของโอกาสในการลงสนามของตัวนักเตะมากกว่านะครับที่อาจจะเป็นในส่วนของการชี้นะครับสุดท้ายนะครับว่าโมโกโก้นะครับจะย้ายมาอยู่กับสโมสรไหนนะครับก็จบไปแล้วนะครับในการสรุปข่าวนะครับพรีเมียร์ลีกประจำวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ